ไข่ต้มของว่างสุดคลาสสิกและประโยชน์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ เปิดคลิป เปิดด้วยภาพไข่ต้มที่สวยงามถูกปอกเปลือกแล้ว ไข่ต้มของว่างสุดคลาสสิกและประโยชน์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ไข่ต้มของว่างสุดคลาสสิกที่ทุกคนรู้จัก แต่คุณรู้ไหมว่าไข่ต้มมีคุณประโยชน์มากมายกว่าที่คุณคิด ไข่ต้มของว่างสุดคลาสสิกและประโยชน์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ แสดงภาพคนทำงานที่โต๊ะทำงาน คนเรียนอยู่ที่โต๊ะเรียน คนออกกำลังกาย และคนทำกิจกรรมต่างๆ ไข่ต้มของว่างสุดคลาสสิกและประโยชน์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ไข่ต้มคือเพื่อนที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะทำงานหนักเรียนหนังสือ หรือออกกำลังกายไข่ต้มจะเป็นของว่างที่เหมาะสมที่สุด ตัดไปที่การต้มไข่ แสดงภาพการต้มไข่ในหม้อ ไข่ต้มของว่างสุดคลาสสิกและประโยชน์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ การต้มไข่ให้สมบูรณ์แบบก็ไม่ยากแค่ตั้งเวลา แปดถึงสิบ นาที ก็จะได้ไข่ต้มที่มีความสุขตรงตามที่คุณต้องการ ไข่ต้มของว่างสุดคลาสสิกและประโยชน์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ไข่ต้มของว่างสุดคลาสสิกและประโยชน์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ไข่ต้มไม่ใช่แค่สะดวก แต่อร่อยและอุดมไปด้วยโปรตีน แค่ไข่เดียวก็เต็มไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกาย ตัดไปที่คนทำงานที่กินไข่ต้มในขณะทำงาน แสดงคนกำลังทำงานที่โต๊ะพร้อมกับไข่ต้มในมือ ไข่ต้มของว่างสุดคลาสสิกและประโยชน์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ แค่มีไข่ต้มข้างๆคุณจะได้พลังงานทันที เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเติมพลังระหว่างวันอย่างเร่งด่วน ตัดไปที่คนเรียนที่กินไข่ต้มระหว่างเรียน แสดงคนเรียนในห้องเรียนที่หยิบไข่ต้มกิน ต้องการสมาธิในการเรียนไหม ไข่ต้มจะช่วยให้คุณมีพลังงานไปจนถึงคาบถัดไป ตัดไปที่การกินไข่ต้มหลังออกกำลังกาย แสดงคนออกกำลังกายเสร็จแล้วกินไข่ต้ม ออกกำลังกายเสร็จแล้วไข่ต้มช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และให้โปรตีนที่ร่างกายต้องการ ตัดไปที่การทานไข่ต้มในที่ต่างๆ แสดงภาพไข่ต้มถูกทานในสถานที่ต่างๆ เช่นที่บ้าน ที่ทำงาน ที่ห้องเรียน หรือแม้แต่บนรถ ไม่ว่าจะที่ไหนเวลาไหนไข่ต้มก็พร้อมเป็นของว่างที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ ตัดกลับมาที่ไข่ต้มในจาน